Z T V.
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเข้าร่วมแสดงรถยนต์หลากหลายรุ่นในงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบห้า พร้อมการตกแต่งหลายสไตล์ ภายใต้แนวคิดแต่งสุดเต็มสปีดสไตล์ จี อาร์ นำรถแข่งสุดเท่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครหลากหลายสไตล์ ทั้งรถ Performance และรถกระบะมาโชว์ นำโดยรถยนต์ Performance จี อาร์ Supra Track Edition รถแข่ง จี อาร์ Supra สุดเท่ที่ลงแข่งในรายการ Thailand Super Series จี อาร์ Supra Track Edition คือ จี อาร์ Supra โฉมสุดท้ายประจำเจเนอเรชันที่ ห้า ในประเทศไทย จากฝีมือการพัฒนาโดย Toyota Gazoo Racing พร้อมรุ่นพิเศษ Track Edition ที่ผ่านการปรับแต่งเพื่อเสริมโครงสร้างตัวถังรถยนต์ และสร้างปรับจูนใหม่ มอบประสบการณ์ในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น พร้อมภาพลักษณ์ดีไซน์สปอร์ตโดดเด่นเหนือใคร ยังได้พบกับ Hilux Revo จี อาร์ Sport เป็นครั้งแรก หลังจากที่เพิ่งจบการแข่งขันแรลลี่รถยนต์สุดโหด คว้าอันดับ สอง ในรายการ Asia Cross Country Rally สองพันยี่สิบห้า Hilux แชมป์กระบะท้ายเรียบแบบเปิดได้ สาม ทาง เพิ่มความสามารถในการบรรทุก สะดวกและทนทาน ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ทั้งในเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว พร้อมกิจกรรมสุด Exclusive และร่วมพูดคุยประสบการณ์แข่งขันของทีม Toyota Gazoo Racing Thailand กับรถแข่ง จี อาร์ Supra งานนี้ถูกใจผู้ที่ชื่นชอบความเร็วและการแต่งรถ นับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชื่นชอบและการแต่งรถอย่างแท้จริงค่ะ